สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำบวชเผือกใส่สาคูนะคะ เผือกนี่ย่าน้องคุณก็ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วคราวนี้เราก็จะมาผ่าเป็นชิ้นๆตามต้องการ และอันนี้ก็จะมีสาคูเผือกที่ล้างแล้ว ประมาณ 3 หัว เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่ง นี่ค่ะ สาคู แต่ก็จะใช้ไม่หมด แล้วก็มีมะพร้าวอ่อน น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว เกลือ นี่ค่ะ จะใช้กะทิกล่อง ใช้ประมาณ 2 กล่อง แล้วก็จะมีใบเตยค่ะ นี่นะคะ ไปชมขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเอาเผือกมานึ่ง นึ่งให้สุกนะคะ นึ่งสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเอาเปลือกออก จากนั้นเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆตามต้องการนะคะ อันนี้เผือกที่นึ่งก็สุกได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวคราวนี้เราก็จะพักให้เย็นสักหน่อย แล้วก็ถึงจะมาหั่น คราวนี้เราจะมาเอากะทิใส่หม้อ ใส่หม้อเตรียมตั้งไฟอ่อนๆ แล้วคราวนี้ก็จะเอาน้ำมะพร้าวอ่อนใส่ไปด้วย อันนี้น้ำมะพร้าวใส่ไปแล้วมันก็จะหอม หอมน้ำมะพร้าวนะคะ ต่อไปก็จะใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายก็กะเอาว่าใครชอบหวานมากก็ใส่มาก ถ้าชอบหวานพอดีพอดีเราก็ไม่ต้องใส่มากนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวประมาณ 50 กรัม ค่อยๆคนไปนะคะ คนไปให้จนกว่าจะละลาย คราวนี้เราก็จะมาใส่ใบเตย แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าว ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปด้วย นี่นะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่ากะทิมันจะสุก แต่เกลือย่าน้องคุณก็ใส่ไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ลืมบอก คราวนี้พอได้ที่แล้วเราก็จะเอาเผือกที่เราหั่นไว้ใส่ไปเลยค่ะ คราวนี้ย่าน้องคุณก็จะใส่สาคู สาคูนี้ย่าน้องคุณต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มแล้วเราก็เอาไปล้าง ล้างจนกว่ามันจะไม่มีแป้ง แป้งเกาะ เพราะว่าเวลาเราเอามาใส่มันจะได้ไม่อืด นี่นะคะ แค่นี้เราก็ปิดแก๊สได้เลยจ้ะ